ปล่อยลงมาตรงๆแบบนี้เลยนะครับ จับท่อนบนท่อนเดียวนะครับ ท่อนบนท่อนเดียว มันอยู่ในลักษณะนี้อยู่แล้วนะครับ เราดึงลงอย่างนี้ได้เลยนะครับ มันล็อกเลย ครับ อย่างเงี้ย มันจะเตี้ยไป ก็คือมันจะต้องให้มันตั้งฉากในลักษณะแบบนี้นะครับผม สวัสดีครับพบกับผมแอดมินชินและคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับ Trekkingpole นะครับของ Blackdiamond นะครับรุ่น Distance Carbon FLZ นะครับเป็นไม้เท้าที่สามารถปรับระยะไซส์ได้นะครับผมจะชวนทุกคนมาดูนะครับว่าการเลือกไซส์ไม้เท้านะครับเลือกยังไงนะครับ แล้วก็ วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็จะได้รับชมกันในคลิปนี้เลยนะครับ เริ่มแรกนะครับมาเริ่มที่วิธีการใช้งานก่อนนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับคือตัวหมุด ไม้เท้านะครับ ตอนที่เราซื้อไปใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่ใช่หมุดตัวนี้นะครับ แต่เขาจะมีแถมมาให้อยู่ในซองเล็ก ๆนะครับ ก็ให้เราเปลี่ยนหมุดนะครับ เป็นหมุดเหล็กแบบนี้ก่อนนะครับ แต่ว่าตัวที่เขาแถมมาตอนแรกจะเป็นพลาสติก ไอ้หมุดตัวเนี้ยครับที่ตอนแรกที่เขาแถมมาเป็นพลาสติก เพราะว่าเขาจะกันไม่ให้ไอ้หมุดเหล็กตรงเนี้ยครับมันไปแทงพวกถุงพวกกระเป๋าอะไรเงี้ยขาดนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ สมมติเราจบ race เสร็จเราสามารถถอดตรงเนี้ยออกเป็นหมุดเป็นพลาสติกได้นะครับผม ตรงนี้เปลี่ยนเป็นพลาสติกได้นะครับ เพื่อป้องกันไอ้ตัวนี้แทงพวกเป้น้ำหรือกระเป๋าที่เราใส่ นะครับผมส่วนตัวจานรองตรงนี้นะครับ เป็นตัวที่เอาไว้ใช้นะครับกันไม่ให้ตัวไม้เท้ามันหลุดเข้าไปในดินเยอะจนเกินไปนะครับ มันก็จะช่วยทำให้ไม้เท้าเราไม่หายเข้าไปในพวกดินที่เป็นโคลนหรือว่าอะไรเวลาเจอดินที่มันเปียกน้ำเนี่ยครับ ตัวนี้ก็จะช่วย support ได้ในระดับหนึ่งนะครับผม ถัดมานะครับที่ตัวเวลโคนะครับ หรือที่เรียกว่าตีนตุ๊กแกนะครับ ผมตัวนี้นะครับสำคัญนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้การเก็บไม้เท้าของเรานะครับ ง่ายดายขึ้นนะครับ แล้วก็เป็น ลักษณะแบบนี้นะพกพาง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าตัวนี้หายเนี่ยก็อาจจะต้องหาอย่างอื่นมาทดแทนนะครับ อาจจะเป็นยางหรืออะไรก็สามารถใช้รัดตรงนี้ได้นะครับ จะทำให้การเก็บมันสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมกางให้ดูนะครับคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับปล่อยออกมานะครับ ตัวรุ่นCarbon FLZ นะครับ จะเป็นแบบไม้เท้าแบบ3ท่อนนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ3ท่อน นะครับ จะถูกแบ่งออกมา แล้วก็เป็นลักษณะไม้เท้าทั่วๆไปที่เราเห็นในท้องตลาดนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับก็คือจะเป็นสายรัดที่จับตรงนี้ครับ มันเอาไว้ใช้สมมุติว่ากรณีที่เราใช้ไม้เท้า เราคล้องขึ้นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดลงแบบนี้นะครับ ตัวสายเนี่ยมันจะล็อกอยู่ที่ข้อมือนะครับ ก็จะทำให้เรานะครับประหยัดแรงนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่คล้องในลักษณะแบบนี้นะครับหนึ่งคือมันจะหลุดไม้เท้ามันจะหลุดมือง่ายสองก็คือว่าเราต้องออกแรงกำไม้เท้านะครับ ซึ่งเวลาเราเหนื่อยๆนะครับ มันจะออกแรงกำไม่ไหวแล้ว ฉะนั้นการทำแบบนี้มันก็จะช่วยประหยัดแรงของเราได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็คือจับในลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวส่วนต่อไปนะครับของตัวรุ่นนี้นะครับมันเป็นรุ่น Carbon FLZ มันจะสามารถปรับไซส์ได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวล็อกแบบนี้นะครับ ก็งัดขึ้นอย่างนี้ได้เลยนะครับเราก็ปรับไซส์ได้นะครับ มันก็จะมีระยะไซส์บอกนะครับพวกระยะไซส์พวกนี้ครับก็คือขึ้นอยู่กับความสูงของแต่ละคนนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับ หน้างานนะครับว่าเราเจอสภาพพื้นผิวภูมิประเทศเป็นแบบไหนนะครับก็ปรับหน้างานใช้ได้ตาม สถานการณ์เลยสมมุติถ้าเราเจอที่มันเป็นเนินขึ้นอย่างเงี้ยครับเราก็ปรับไม้ให้สั้นลงนะครับแต่ถ้ามันปรับไม่ได้แล้วก็จับสั้นเอาเลยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นทางลงครับที่จุดที่เรายืนกับจุดที่เราลงครับมันห่างมันสูงกัน เกินไปครับขาแหย่ไปไม่ถึงอย่างเงี้ยครับก็ปรับไม้ให้มันยาวขึ้นแล้วก็เอาไม้แหย่ลงไปก่อนก็ได้นะครับอันนี้ก็คือวิธีการใช้งานพวกไซส์ตัวไม้เท้านะครับผมเดี๋ยวผมลุกนิดนึงนะครับเพื่อจะให้ดูวิธีการนะครับสมมติว่าถ้าผม มัดไม้เท้าไว้นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็แกะไอตัวเวลโครออกเสร็จปุ๊บผมปล่อยเลยนะครับปล่อยลงมาตรงๆนะครับวิธีการใช้งานนะครับตัวไม้เท้าเนี่ย ถ้าอยากให้ดึงเร็วและดึงง่ายนะครับก็คือปล่อยให้มันตรงในองศาแบบนี้นะครับอย่าไปเฉียงหรือไปอะไรอย่างนี้นะครับให้ตรงๆแบบนี้เลยนะครับแล้วจับท่อนบนสุดนะครับท่อนบนนะครับแล้วก็ดึงลงมานะครับดึงลงมาค่อยๆดึงนะครับมันจะเข้าไปเองมันจะออกมาประมาณนี้แล้วก็จะมีหมุด นะครับมันจะมีหมุด มาล็อกแบบนี้นะครับอันนี้คือก็ใช้งานได้เลยนะครับหลายท่านนะครับชอบ ไปต่อไม้มันนะครับก็คือว่า เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับซึ่งมันเสียเวลานะครับแบบนี้ถือว่าใช้งานมันจะช้านะครับก็ฉะนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือว่า ปล่อยลงมาตรงๆแบบนี้เลยนะครับจับท่อนบนท่อนเดียวนะครับท่อนบนท่อนเดียวมันอยู่ในลักษณะนี้อยู่แล้วนะครับเราดึงลงอย่างนี้ได้เลยนะครับมันล็อกเลย นะครับอันนี้คือล็อกเลยแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็สอดข้อมือขึ้นอย่างนี้แล้วก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับผมส่วนเรื่องตรงนี้ก็แล้วแต่ความสูงของแต่ละคน
เสริมอีกนิดนึง
คร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ถัดมานะครับวิธีการเก็บนะครับพอเราใช้แล้วนะครับแบบนี้เราจะจบแล้วเราอยากจะเก็บหรือระหว่างทางเราอยากจะเก็บช่วงนี้เราไม่ใช้นะครับง่ายๆเลย
วิธีปลดล็อก
ตรงนี้ครับหมุด นะครับเรากดได้เลยกดเสร็จปุ๊บนะครับกดอย่างนี้นะเอามือนิ้วโป้งกดไม่ต้องกลัวมันหนีบนะครับเอานิ้วโป้งกดลงไปถ้าใครกลัวหนีบจริงๆนะครับเอาเล็บจิกก็ได้เอาเล็บจิกลงไปนะครับแล้วก็อย่างนี้เราก็ปล่อยแค่นี้เองนะครับแล้วเราก็ดัน จับนะครับจับท่อนแล้วก็ดันเข้าไปอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็ช่วยจับตรงท่อนบนสุดนิดนึงนะครับแล้วก็ดึงออกอย่างนี้ นะครับแล้วก็พับแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงออกอย่างนี้แล้วก็พับ นะครับ ประมาณนี้แล้วเราก็เอาสายเวลโครรัดได้เลยนะครับผม ประมาณนี้ ในส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องของการเลือกไซส์ไม้เท้านะครับผมการเลือกไซส์ไม้เท้าเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสูงอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าจริงๆความสูงมันวัดได้ไม่100%นะครับ ถ้าให้ดีจริงๆนะครับ ให้วัดจากพื้นนะครับ จนถึงข้อศอกเรานะครับ เพราะมันจะอยู่ในท่าประมาณนี้นะครับ ก็คือ เราจะจับลักษณะอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ย มันจะเตี้ยไปนะครับสำหรับผมผมต้องปรับขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ว่าถ้าหน้างานนะครับ ก็ใครขี้เกียจก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันก็ส่วนต่างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าให้เป๊ะตามหลักทฤษฎีเขานะครับ ก็คือมันจะต้องให้มันตั้งฉากในลักษณะแบบนี้นะครับผม
Okay.
เราถ้าสมมติเราได้แล้วเราก็ล็อกเลยนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ครับเป็นวิธีการเลือกไซส์นะครับ ก็ง่ายๆ ก็เอาไม้หรือเอาสายวัดวัดได้เลยนะครับ ก็ได้เท่าไหร่เราก็ลองดูนะครับ เพราะว่าอย่างตัวไม้เท้าอย่างเงี้ยครับ ถ้ารุ่นที่ผมถืออยู่ตรงนี้ครับ มันจะมี ตรงนี้ครับ มันจะมี105นะครับ ถึง125อันนี้สำหรับตัวที่มันมี distance นะครับ ก็คือสามารถปรับระยะได้นะครับ แต่ว่าจะมีไม้เท้าบางรุ่นที่เป็น fix size นะครับ ซึ่งก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ว่าชอบใช้งานไม้เท้าในลักษณะไหนนะครับผม ถ้าอย่างแบบว่าไอ้พวกเป็น distance มันก็จะดีว่ามีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับ ใช้งานได้หลากหลายกว่า แต่จะแลกมากับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็น fix size เนี่ยมันการใช้งานก็จะมีความยืดหยุ่นน้อยกว่า เพราะว่าไซส์มัน fix มาบางทีเจอที่มันเป็นทางลงที่มันชันมากเงี้ย มันก็อาจจะใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ แต่ว่ามันก็แลกมากับน้ำหนักที่เบา ฉะนั้นก็แล้วแต่คนเลยนะครับ ว่าจะชอบใช้ใน ไม้เท้าแบบไหนนะครับผมก็เอาที่สะดวกเลยนะครับผมสำหรับวิธีการเลือกไซส์ไม้เท้านะครับสำหรับคนที่ช็อปออนไลน์นะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับ ยืนอยู่ที่บ้านนี่แหละนะครับ อาจจะวานให้คนอื่นก็ได้นะครับ มาช่วยเราหน่อยนะครับ ผมก็เราก็แค่ยืนแล้วทำมือแบบนี้นะครับ ให้มันตั้งฉากนะครับ ผมในลักษณะแบบนี้และให้เขาวัดจากตรงนี้ครับข้อศอกนะครับ หรือว่าตรงมือได้แต่ว่าข้อศอกมันก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงนะครับ ได้ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็ได้หรือตรงข้อศอกก็ได้นะครับ ให้มันอยู่ช่วงประมาณนี้นะครับ ผมลงไปจนถึงพื้นเลยนะครับ ถ้าให้ดีนะครับ ก็ใส่รองเท้าเทรลด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าพอเราเวลาเราวัดแบบเท้าเปล่าเนี่ย มันจะมี ช่วง รองเท้าเนี่ยที่มันหายไปนะครับมาพอเราได้มามันอาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ ผมฉะนั้นก็ใส่รองเท้าเทรลเลยก็ได้ครับ แล้วก็ยืนวัดเลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็สามารถ ได้ไม้เท้าที่ตรงไซส์กับเรา แล้วนะครับผม ก็เนี่ยครับคือ ภาพรวมคร่าวๆนะครับของ ตัว Trekkingpole นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ